เราให้หมูมาพูดโปรโมชั่นใหม่ให้คุณฟัง
ตัวนี้ท่าทางจะพูดได้ ไม่พูด
มันไม่ยอมพูดแฮะ
ผมพูดเองดีกว่าครับ ค่าโทรอุดอูดครั้งละ1 บาททุกเครือข่ายนาน 17 ชั่วโมงถึง 15 กุมภาพันธ์นี้
Happy จากดีแทค
พูดแล้ว
คุณสมบัติพิเศษของนักกอล์ฟไทยคือ นักสู้
ผมว่าไม่เป็นแคดดี้ก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างแน่นอน
งมลูกกอล์ฟครับเอาลูกกอล์ฟไปขาย
เวลาผมเลิกเรียน ผมก็จะมายืนคอยดูแบบ วิธีการเล่นของเขา
เมื่อเราได้โอกาสมาแล้วเนี่ยเราทำยังไงฮะที่จะให้โอกาสกับเด็กเหล่านี้มีโอกาสที่ได้เล่นกีฬากอล์ฟ
สร้างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือสร้างให้ไปโชว์ธงใน PGA ให้ได้
มีคนเคยพูดว่า ตีลูกให้ถึงดวงจันทร์ ถึงพลาดก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว
ตราบใดที่คุณมีความมุ่งมั่นเราสู้เขาได้หมด
อนาคตข้างหน้าเด็กไทยครับที่จะไปเจริญตามรุ่นพี่ หรือว่าจะดีกว่ารุ่นพี่ในอนาคต ผมคิดว่าผมยังรอโอกาสตรงนั้นอยู่
ผมชอบแกงป่าปลาดุกครับ ผมอยากให้คนกินแฮมเบอร์เกอร์รู้จักว่าแกงป่าปลาดุกเป็นยังไง
ชีวิตดีๆแบบบัลแกเรียคือ กินดี
ออกกำลังกายชีวิตดี
อร่อยดีมีประโยชน์
พ่อครับ
แปลกใจไหมครับ แฟบใหม่กลิ่นหอมมะลิ ความหอมสะอาดที่คุณต้องแปลกใจ เพื่อบอกรักพ่อได้พิเศษยิ่งขึ้นในวันพ่อปีนี้
ไอ้ดังกลับบ้าน แล้วไม่ต้องงงแล้ว Nestle Extreme ไอศครีมที่บอกความเป็นคุณ
ถ้ามั่นใจว่า กล้ามัน กล้าหรู กล้าเปรี้ยว กล้าเท่ แบบไม่กลัวผมเสีย ซันซิลชุดฟื้นฟูผมแห้งเสีย ท้าสาวกล้าสวยไม่กลัวเสีย ร่วมสนุกเปลี่ยนผมทรงใหม่ๆ กับทีมสไตลิสต์ ชิงสุดยอดสาวซันซิลถ่ายแบบลงนิตยสารพร้อมรับเงินรางวัล สมัครวันนี้ที่บูธซันซิลทั่วประเทศ ถึง 3 มีนาคมนี้ โทร 1490 เรียกซันซิล
ความสนุกไม่มีวันหมดไปจากโลก อยู่ได้นานก็สนุกได้นาน เครื่องดื่มแห้ง
Good morning เริ่มวันใหม่ด้วยความสดชื่นกับดาลี่ ดาลี่จับหลักลีลาสดชื่น มาใส่ถ้วยสนุปปี้ Freshie Morning Set ฟรีเมื่อซื้อดาลี่แพ็คคู่ รีบก่อน 25 กุมภาพันธ์นี้
ความสุขอยู่ใกล้ตัวกับรสชาติซีฟู้ดถึงใจ ราดน้ำจิ้มถึงรสใครลองต้องซีดใหม่ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหยักเลรส spicy ซีฟู้ด เลความสุขง่ายๆใกล้มือ
โยเกิร์ตพร้อมดื่มอร่อยจากดัชมิล มีรสส้มผลไม้รสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ และที่ต้องจำคือเจลาโตบาซิลัส
อย่าลืมเขานะครับ โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลมีแลคโตบาซิลัสด้วย
ความสนุกไม่มีวันหมดไปจากโลก อยู่ได้นานก็สนุกได้นาน เครื่องดื่มแห้ง
รังแค แน่ใจได้ไงว่าแชมพูที่คุณใช้ได้ผลจริง ต้องทดสอบด้วยนี่ หลังสระรังแคยังอยู่ เขาต้องสระถึง 1 2 3 ครั้ง ลองนี่ดีกว่า Head and Shoulders ด้วยพลังสระเพียงหนึ่ง ก็ขจัดรังแคได้มากกว่า ชัดมา เขาพิสูจน์แล้ว คุณล่ะ พิสูจน์พลังสระเพียงหนึ่งจาก Head and Shoulders